สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพรสี Channel คือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพสีก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทาง ก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพสีฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพสีนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพสีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะค่ะ พี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องเนาะกับบ่เว้าหลายยายห้างพี่น้องคะไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะค่ะ มาเบิ่งแนวทางนี้นะคะเพิ่นบอกว่าเด่น2ตัวล่างว่าซั่นพี่น้องคะมักอาจารย์ท่านใดค่อยแคปหน้าจอเนาะพี่น้องเนาะเด่น2ตัวล่างว่าซั่นพี่น้องคะเพิ่นบอกว่า28 48 68นะคะน่าจะเน้น8เนาะพี่น้องเนาะมักกับพิจารณาตามเพิ่นได้เลยนะคะ พี่น้องคะ จวดจาดฟาดบึ้มได้เลยเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้ อาจารย์เอกบ่พี่น้องกันยายไพ่จือบ่ผิดพลาดเนาะพี่น้องเนาะ เนาะพี่น้องเนาะพี่น้องค่ะ แม่นบ่ กันจือบ่ผิดพลาดเนาะพี่น้องเนาะอาจารย์เอก นักคำนวณบ่พี่น้อง มาเบิ่งค่ะเพิ่นบอกว่า มี17 10 13 67 60 63 7 97 90 และ 93มาสั่นพี่น้องคะพิจารณาตามเพิ่นใดเนาะพี่น้องเนาะมักตัวใดก็ว่ากันไปตามสูตรเลยนะคะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดวันชัยนะคะ พี่น้องคะแอดวันชัยบอกว่า10ลางงวดที่แล้วเข่าหาเนาะงวดนี้8 9 2 4มาตัวใดตัวหนึ่ง10ล่างว่าสั่นพี่น้อง เอาพิจารณาได้นะคะ พี่น้องคะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้นะคะ เพิ่นบอกว่าจังซี่ล่ะค่ะพี่น้อง เลขคณิตเพื่อการศึกษาว่าสั้นงวดที่แล้วเด่นหาเด่นลางเนาะงวดนี้เพิ่นบอกว่าเด่น7 7มาลางว่าสั้นพี่น้องคะเอาพิจารณาได้เนาะ7มาล่างว่าสั้นต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทาง9เงิน9ทองเนาะ เลขเด่น9เงิน9ทอง เด่นบน0เด่นล่าง9ไผมักน้ำเพิ่นกับพิจารณาน้ำเพิ่นได้เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของคนคอหวยเนาะค่ะ เด่นล่าง7เด่น7รอง9เนาะ เน้น72กับ94พะนะ เอาไปลุ้นเด้อว่าสั่นเฮียจัดให้แล้วเอาพิจารณาตามเพิ่นได้เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางตำไทยหน่วยบนนะคะงวดที่แล้วเข่า2เนาะ งวดนี้802มาตัวใดตัวหนึ่งหน่วยบนนะคะ พี่น้องคะ เอาพิจารณาได้ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเลขดับล่างนะคะ งวดที่แล้วดับ7กับ9มาหา0เนาะ งวดนี้ดับ4กับ7ดับล่างแอสตางนะคะ พี่น้องคะ เอาพิจารณาได้เนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้ว่าสันเลขกำลังวันเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นบอกว่า เน้น 935 เนาะ สองตัว 35 93 สองตัวแขนๆ นี่แหละพี่น้อง เพิ่นมีสองสูตรเนาะ 85 94 พะนะ พิจารณาได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางฟ้า เลขแอดฟ้าว่าซั่นเนาะพี่น้อง เพิ่นบอกว่า 44 48 79 03 644 640 แอดสายฟ้านี่ล่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางแอดลูกสายน้ำเนาะค่ะ 16 สิงหา สูตรใหม่เด้อว่าซั่น เพิ่นมีพี่น้องแคปหน้าจอเลยเนาะ สามตัว สามตัวเพิ่นมีอยู่หกชุดเนาะ 836 837 847 936 937 947 สองตัว 36 37 46 47 56 และ 57 เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า แล้วแต่ดวงว่าซั่นพี่น้องคะ เอาแคปหน้าจอ ยายไพขออนุญาตบ่อ่านให้ก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ แล้วแต่ดวงว่าซั่นนะคะ มักกะจวดจาดฟาดบึ้มได้เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้เนาะพี่น้อง เอาคนคอหวยเบิ่งแล้วเนาะค่ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของคน ป.4 นะคะ 539 839 179 เนาะ 39 85 59 79 คน ป.4 มักกะตามว่าซั่น ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเด่นบนระยะสั้น งวดที่แล้วเด่น 8 มาหลักร้อย งวดนี้ก็ 8 คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ 8 อะไรดีว่าซั่นพี่น้องคะ พิจารณาได้ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเด่นบนแอดโซยุ 068 มาตัวใดตัวหนึ่ง สำหรับแนวทางเลขเด่นบนแอดโซยุเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้ป๋าคำว่าซั่น คนถามหาหลายๆ เด้พี่น้อง เพิ่นว่าเนาะ ป๋าคำเพิ่นว่าเนาะ คนถามหาหลายคักอีหลีเด้พี่น้องค่ะ เนาะ ไผมักแนวทางป๋าคำก็แคปหน้าจอตามเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นบอกว่าเด่นตัวใดว่าซั่น ป๋าคำลาวว่าเนาะ เด่นอยู่ที่ 9 กับ 5 นะคะ 185 195 105 95 85 05 นะคะ วิ่งล่าง 3 เน้น 39 กับ 03 ส่วนเน้น 93 กับ 03 ส่วน 39 กับ 30 เป็นตัวรองเนาะพี่น้องเนาะ เอาพิจารณาตามเพิ่นได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะเนาะ มักกะพิจารณาตามเพิ่นได้เนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางหลักเด่นหลักร้อย แต่ว่าดับล่างว่าซั่น งวดที่แล้วเด่นหลักร้อย เด่น 3 เนาะพี่น้องเนาะ เด่น เอ้ย ดับ 3 แต่ว่าดับมาล่างกะบ่มาเนาะค่ะ งวดนี้ดับหลักร้อย 8 ว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะ เอาพิจารณาตามเพิ่นได้เนาะค่ะพี่น้อง มักกะจวดจาดได้เนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเลขดับล่าง มาเบิ่งค่ะ ดับล่างว่าซั่น งวดที่แล้วดับ 9 เนาะพี่น้องเนาะ งวดนี้เพิ่นบอกว่าดับ 5 ล่างว่าซั่น ดับคือกันกับยายไพอยู่ แต่ว่ายายไพมันมาแปลกๆ เนาะพี่น้องเนาะ ดับชนเด่นเด้อพี่น้องเด้อ ของยายไพงวดนี้ให้เลือกเด่นเด้อพี่น้องขาเนาะ ดับชนเด่นให้เลือกเด่นนะคะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้นะคะ เพิ่นเอาแนวทางของแอดวิรัตกับแอดชวโรจน์มาจับมัดโฮมกัน รวมแต้มสองตัวบนเด่นอยู่ที่ 934 นะคะพี่น้อง เอาพิจารณาตามเพิ่นได้เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นเอาแนวทางของชี้ขาดล่างกับแอดรัชนกให้เปิดนะคะ มาเพิ่นบอกว่าเด่นล่างอยู่ที่ 2882 2002 เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอาพิจารณาเด้อค่ะพี่น้องค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเซียนมาตามนัดว่าซั่นพี่น้องคะ เซียนมาตามนัดว่าซั่น เพิ่นบอกว่าเด่นงวดที่แล้วเด่น 2 นะคะ เฮ้ย สิเป็น 20 งวดที่แล้วเด่น 3 หลุดนะคะพี่น้อง มาตามต่อจ้า งวดนี้เพิ่นบอกว่าเด่น 0 เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางแอดชนะพลเนาะค่ะ เลขเด่นบนงวดที่แล้วเข้า 2 เนาะค่ะเนาะ งวดนี้ 1 2 3 5 เลขเด่นบนแอดชนะพลเนาะพี่น้องเนาะ มักกะค่อยจวดเด้อพี่น้องค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางแอดคู่เมืองเนาะ แอดคู่เมืองบอกว่าเด่นบนนะคะ เด่นบนงวดที่แล้วเด่น 8 มาหลักร้อยเนาะ งวดนี้เด่น 5 5 มาบนว่าซั่นพี่น้องค่ะ เอาพิจารณาได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ มักกะค่อยจวด บ่มักกะผ่านนะคะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดอาจารย์เสือคิมชากลางลาวบนนะคะ สองตัวหลักหน่วยบนชนอยู่ที่ 6 กับ 7 นะคะ ต่อไปเลยจ้า แอดชวโรจน์บอกว่า 10 บนอยู่ที่ 135 246 เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า ปิดท้ายด้วยแนวทาง ส.สนามบินน้ำว่าซั่นพี่น้องคะ งวดที่แล้วยายไพบ่เห็นเลขแล่น ส.สนามบินน้ำเนาะ มาตามต่อจ้า มื้อนี้เพิ่นบอกว่ามาล่างตัวว่าซั่น 8 กับ 9 มาตัวใดตัวหนึ่งว่าซั่นพี่น้อง เอาพิจารณาได้เนาะค่ะเนาะ มาตัวใดตัวหนึ่งว่าซั่นนะคะเนาะ ท้ายคลิปนี้ยายไพขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้า ที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้สุขภาพแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ ปังๆ สุผู้สุคน ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้า ที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทาง ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า สวัสดีจ้า